บทที่ 2 I am วันนี้ฉันอยากชวนคุณมาสำรวจคำง่ายๆ แต่มีพลังมหาศาลคำหนึ่ง I am คำนี้ไม่ได้เป็นเพียงคำพูดธรรมดา แต่มันคือประตูสู่การตระหนักรู้ในตัวตนแท้ของคุณ I am คือการรู้จักตัวเอง ลองเงยหน้าขึ้น แล้วสูดลมหายใจลึกๆ และพูดกับตัวเองในใจ I am สิ่งที่ตามมาหลังคำว่า I am จะเป็นสิ่งที่สะท้อนตัวตนที่แท้ของคุณ ไม่ใช่สิ่งที่สังคมบอกว่าคุณควรเป็น ไม่ใช่บทบาทที่คุณต้องเล่นในชีวิต แต่มันคือคุณในเวอร์ชั่นที่บริสุทธิ์และแท้จริง เมื่อคุณพูดหรือคิดว่า I am คุณกำลังเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของตัวเอง คุณเริ่มรู้สึกถึงความสงบ ความมั่นคง และความรักที่ไม่ขึ้นกับสิ่งใด การฝึก I am เริ่มง่ายๆ ด้วยการเงียบสักนิด และถามตัวเองว่า ฉันเป็นใคร จากนั้นให้ใจของคุณตอบ อาจเป็นคำว่า I am love หรือ I am light หรือคำใดก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกสงบ และเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเอง ทุกครั้งที่คุณทำแบบนี้ คุณจะค่อยๆตระหนักถึงตัวตนที่แท้ของคุณ และทุกความกลัว ความวิตกกังวล หรือความเหนื่อยล้าจะค่อยๆละลายไป ด้วยความรักและความสงบ I am คือการกลับบ้าน การฝึก I am คือการกลับบ้านสู่ตัวเอง ทุกครั้งที่คุณพูดว่า I am นั่นหมายถึง คุณกำลังบอกตัวเองว่า ฉันอยู่บ้านแล้ว ฉันปลอดภัย และฉันรักตัวเอง นี่ไม่ใช่เพียงคำพูด แต่เป็นการกระทำของจิตวิญญาณ เป็นการยืนยันว่า คุณไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล บ้านแท้อยู่ในตัวคุณ อยู่ตรงนี้ ตอนนี้ คำแนะนำจากใจ คุณที่รัก ลองฝึกพูด I am ทุกวันสักนิด ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องคาดหวังผลลัพธ์ เพียงแต่อยู่กับความรู้สึก และความรักที่เกิดขึ้นในใจ คุณจะเริ่มเห็นว่าชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความสงบ และความสุขง่ายๆ จำไว้เสมอว่า I am ฉันคือรัก ฉันคือแสง ฉันคือบ้านของฉันเอง นี่คือก้าวเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่ ที่นำคุณกลับไปสู่จิตวิญญาณที่แท้ของตัวเอง
ฉันในวันนี้ มีความรักจนล้นหัวใจ แม้ว่าที่ผ่านมา บางครั้งแทบใจสลาย แต่เรื่องราวมากมาย ทำให้เป็นฉัน อย่างที่ฉันเป็น อยากบอกเธอว่าขอบคุณ จิตวิญญาณที่รักของฉัน จากนี้ไปจะไม่มีวัน ที่ฉันจะไม่รักเธอ รักที่บริสุทธิ์ลึกซึ้งรักถึงตัวจริงภายใน งดงามสว่างสุขใสรักเธอตลอดไปชั่วนิรันดร์ แม้กาย ฟ้าและดินสลาย มีดินแดนศักดิ์สิทธิ์ภายใน อบอวลด้วยรักละไม บริสุทธิ์งดงามที่กลางใจ เกินคำบรรยายได้ในโลกา อยากบอกเธอว่าขอบคุณ จิตวิญญาณที่รักของฉัน จากนี้ไปจะไม่มีวัน ที่ฉันจะไม่รักเธอ รักที่บริสุทธิ์ลึกซึ้งรักถึงตัวจริงภายใน งดงามสว่างสุขใสรักเธอตลอดไปชั่วนิรันดร์ เมื่อเรารู้จักตัวเองเมื่อเราเติมเต็มรักให้หัวใจ เราจะพบรักแท้ภายใน ที่รักและห่วงใยเราตลอดมา อยากบอกเธอว่าขอบคุณจิตวิญญาณที่รักของฉัน จากนี้ไปจะไม่มีวัน ที่ฉันจะไม่รักเธอ รักที่บริสุทธิ์ลึกซึ้งรักถึงตัวจริงภายใน งดงามสว่างสุขใสรักเธอตลอดไปชั่วนิรันดร์เธอคือคนที่คู่ควรกับความรักที่ไม่ต้องแสวงหา รักที่สุดแสนเลอค่า รอเธอคืนมาสู่ภายใน กลับคืนสู่บ้านเปี่ยมรักที่กลางใจเธอ